มาจอบเบิงเซฟนะครับเฮ็ดกับข้าวนะครับเซฟไผ่เฮ็ดหยังกินเสี่ยว หยังตำบักหุ่งบ่
โอ้ยกิน
โอ้ยลาบงัวเขียว <laughs> ลาบงัวเขียวสู่ เอฟ ซี กินครับมื้อนี้
เงาเดี๋ยวเงามาเดี๋ยว
เอ๊ะบักนาวเอาจังหน่วย หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ โอ้สดๆจากต้นเลย ลูกไหนก็มีน้ำหรอวะเนาะ สดๆจากต้นเลย เมื่อวานนี่ป้าเรามาเก็บไปขายเมื่อวาน อ๋อ โอ้เสียงโคกเสียงซาก มาหุงแซ่บๆสู่ เอฟ ซี กิน ปลาแดกเมดป่ะ ครัวแบบบ้านๆครับผม หลังห้องเช่าน้อยๆนะครับ พี่น้องครับเบิ่งไปนำกันนะครับบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ บางนาวกับบางนาวสดๆนะครับเด็ดออกมาจากต้นนะครับเมื่อกี้นะครับ อยู่แบบธรรมชาตินะครับ อยู่แบบพอเพียง มีแหน่บ่มีแหน่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับนี่นี่ครับ
เราปลูกเอง
บางคนก็โอ้ยนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำของอยู่ของกินก็คือมีแต่แนวอันบ่แซ่บก็คืออันมานำเสนอให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะนะครับ บางคนก็ได้เนาะ นี่เป็นแบบธรรมชาตินะครับ อยู่แบบง่ายๆกินแบบง่ายๆนะครับ มีกินแน่บ่มีกินแน่นะครับ นะครับนำเสนอในรูปแบบของสไตล์อานนท์นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ แบบบ้านๆนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ทุกอย่างคือตาเห็นนี่แหละพี่น้องนะครับ บางคนก็ คอมเมนต์เข้ามาโอ้ยกับข้าวกับปลาแบบบ้านๆก็ยังเอามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อันใดมันหรูมันดีเพิ่นเสนอหมดแล้วนะครับนนท์ก็เลยนำเสนอแบบง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบบ้านๆ
ง่าย
อืม เป็นคอนเทนต์แบบบ้านๆนะครับ กราบขอโทษขออภัยเด้อนะครับ ผู้เพิ่นอัน เบิ่งแล้วอันบ่สบายหูสบายตานะครับการเฮ็ดกับข้าวกับปลาบ่ถูกอันสุขลักษณะ อนามัยนะครับ บางคนก็คือบ่ฉีดแอลกอฮอล์ล้างแอลกอฮอล์แน่โคกสากก็ได้นะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆกินแบบบ้านๆครับผมนะครับ อืมนะครับ ไปเอาผงนัว ปิดแม่น้ำไหมฮะเนี่ย โอ้ยใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยครับ บ่ใส่เลยบ่แสบครับ มะนาว มะนาวสดๆนะครับ
บ่ใส่ก็บ่แซ่บ
เอ่อเซฟมือหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามันบ่แก่จ้ะ
อ่ะ
นี่นะของเรา
เอาไหมเต็มต้นอยู่ นะครับยังรับสมัครอยู่เด้อนะครับแม่บ้านผู้มาล้างถ้วยล้างจานมาโจมคุถังกะละมังหนีฝนน้ำกันนะครับราคาสิบบาทนะครับ เน้นนะครับเบอร์ใหญ่เบอร์ยาวนะครับตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าใหญ่นะครับ ส่วงล่างแน่นนะครับ มายกคุถังกะละมังซอยนะครับยังรับสมัครอยู่นะครับผู้ใดอัน สนจิตสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อนะครับ เรื่องบรรยากาศ แบบบ้านๆไปเลยนะครับ ใส่น้ำปลา โอ้ยพี่น้องซิมมึงเนาะ
อืม
เซฟนะครับเซฟไทยนะครับ
แป๊บแป๊บแป๊บพอละ
เซฟมือหนึ่ง
อืม
มือหนึ่งขาด
นี่เลย ไป
ได้หรอบ่
อืมแล้วไป
นะตักมา โอ้มือนี้แจ้งนะครับมือนี้โล่งนะครับท้องฟ้านะครับบ่มีเมฆแค่ก้อนนะ <laughs> มีแต่ฝนนะครับ กินกับทอดปลาหมึกแซ่บๆนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ โอ้ติบเข่าก็ได้นะครับติบเข่าใหญ่นะครับไส้สกัดนะครับกินหลายครับ